เก ลาลอ พา จอ รานีเกลาลอพาจอ รานี สา คลี ลอ ตือคอ เน คีสาคลีลอตือคอ เน คีจอ รานี เก ลา ลอพาจอรานีเกลา ลอพา สา คลีลอ ตือคอ เนสาสาคลีลอตือคอ โอมอ ที โซสีเร ดื ดื จอเอลาโพ โทลีบือโด ทอปื โอมอ โท โพเปร ซู ลา เล เลโทโพเปรซูลา เลเลต ลาลอ พาย ต เกลาลอพาย ต เกโท โพเร ซูลา เลโท โทโพ เปรซูลา เลทอ เก ลาลอ พา เอโด เกลาลอพาเต โอมอ โท โปเลโอเกโอ จีเจ เลจอตอมือโล อาชาเล โปโซ โอมอ เล เล ถือลา เป จู เลเลเปลถือลอ เป จู เก ลาลอ พา โอเต มือเกลาลอพาโอ เต มือแล เล ถือลา เป เช แลเล เปลถือลอ เป เช ก ลาลอ พา เต เสกลาลอพา เต เส เล เปล ถือลา เป สาเลเล เปลถือลอ เป สาคี กาเก ลาเต ลอพาคีกาเก ลาเต โอมอ โท โทเปรลู เลชีปู ก ดีกดู อามีกูนิเส ลอแก เตีย ปู โอมอ เน มือ ซาเล เล นมือซาเล เลคุ ลอ เก นา เล โท ลุยบืนอเก ลาเลโท ลุยบืน มือ ซา ก ทอที่เนมือซือซาคอ ทอที่นา เก ลา เล โท จีปรีนอเก ลาเลโท จีปรีเน มือ ซา คู คีเนมือซือซากวา คูคี คู คีนอ อาลา โอดีคูคีนออาลอ โอมอ จอ โลโบเช เต เจเด เม จีเมเล อาเก เซนซาคุนีทบอย โอมอ เก เล มือ พอ มา ลอ นอ กเด มือพอมา ลอ ซื้อเต แล ลัว เส พอซื้อเต แลลัว เสพอ เก เด มือ พอ มา ลอนาเกเดมือพอมา ลอนาซื้อเต แล ลัว เส พาซื้อเต แลลัว เส พา มา ลอจอ อาตา เซ เซ มาลอจออาตา เซ เซ จอ เต จู เล เต นาเล จอเต จูเลเต โอ มอ เด เดนกบาเลดอ ก็บาเลดอจอยบุ ลาวา ด้วยพอ โอ มอ ตา เตโอ ลอนอ เส ตาเตโอลอนอ เส เด นา เช เล เส ลาเกนอเช เลเสีย ลาเก ตา เต โอ ลอนอ เส โพตาเต โอ ลอนอ เส โพ นอ เช เล เส ลาโลนอเช เลเสีย ลาโล ตา เต โอ ลอนอ เส จอ ตาเต โอ ลอนอ เส จอ นอ เช เล เส ลาโลนอเช เลเสีย โอมอ โท เต เป จาจา เว ซืเลนอแลเจซื นอแลเตมื เล โอม ลอ ลอเจ ลา นอ โมมีลอลอเจ ลานอ โมมี เจ มือลอ เจอเด ปลาสีเจอมือลอเจอเด ปลาสีลอ โมมี ลอ ลอ เจอลานโมมีลอลอ เจอลาเจอ มือลอ เจอเด ปลาชาเจอมือกลอเจอเด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ